ครัวสกปรก ครับ เข้าสู่รายการ ครัวสกปรก อี พี ที่ อี พี ที่ ที่ ช่างมันเดี๋ยว ท้ายคลิปผมบอกครับ วันนี้เราจะทำเอ่อ ไข่ พระอาทิตย์กันครับ ผมจะเสกไข่มาให้ดู หนึ่งสองสาม เฮ้ยมาแล้วผมเสกมา ครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยไข่พระอาทิตย์เราจะมาเอ่อตอกไข่ลอยนะครับ อุ้ย ยอด
วันนี้เรามาทำเมนูอะไรวะ
ไข่พระอาทิตย์
เอ่อ การปรุงมีอะไรบ้าง นี่อะไรอะ
น้ำปลา
น้ำปลา
พอ เค็ม
ผงฟุ้งฟิ้ง ใส่มาก อร่อยนะครับ ใส่น้อย ไม่ค่อยอร่อย
มาผมลวก
อืม เหมือนคนอีสานครับ ใส่มากแซ่บหลายเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ได้นะครับได้นะครับ
ให้มาขายไอติมพี่
ปรุงสองอย่างเหรอครับ
ครับแค่นี้พอ
อ่ะแล้วถ้าต่อไปทำอะไร
ใส่ข้าวใส่ข้าว
โอ้ควันขึ้นแล้วครับนะฮะควันขึ้นแล้วครับ กระทะจะไหม้นะครับ ยังค้นอยู่เลย
เดี๋ยวพี่จะมาอู้ รูโบเลย
เราใส่ข้าวก่อนครับ นี่เราใส่แล้ว ข้าว มามามา
ระเบิดแล้วนะครับ
อันนี้เป็นคลิปสั้นๆใช่ไหม หรือยังไง
ไม่รู้กี่นาทีนะ
เปิดไฟยังไง นี่ อันนี้เนี่ย
สุดยอดเลยเนี่ย
คำว่าอันนี้นี่แสดงว่ามันเคยผ่านมาแล้วเนี่ย
เอ้ย
ทำไมต้องกดด้วยครับ ไม่ให้มันฟูอ่ะ
ดูดิตัวนี้ต้องเป็นน้ำอยู่เลย
กลิ่นเหมือนเนยเลย อ่า
อ่า
ตรงกลางยังไม่สุก
นี่
เอ้ย
สวยงาม โอ้ย
เอา
เออ มันใกล้ฟูเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 มันนี่อยากแหลกยอมแรงกระทานรอดอาเดียว
อะไรนะฮะ
อันนี้ได้จากของดีบะหมี่อาจารย์เนี่ย
อ๋อจับฉลาก
เอาขึ้นเลยนะมั้ย
กาชาติ
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้
ไง
ยังมันจะเลย
ยน้ำมันกระเด็นใส่ใคร
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know.
ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยว ขึ้นรูปว่ามันห้องตอนห้องมัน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 เป็นยังไง นะครับ
กะสิ่งที่ได้อะ
เออ ครับ
อะไรอ่ะ
ลิ้นพัน ใส่ได้ปะเนี่ยฝาเขียว
ฝาเขียวก็หมดละ
เค็มพอดี
โอ้
มาชิมกันเลย นี่ครับ มาเราทำเสร็จแล้ว เดี๋ยว ขึ้นรูปว่ามันห้องตอนห้องมัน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 เป็นยังไง นะครับ
กะสิ่งที่ได้อะ
เออ ครับ
อะไรอ่ะ
ลิ้นพัน ใส่ได้ปะเนี่ยฝาเขียว
ฝาเขียวก็หมดละ
เค็มพอดี
โอ้
มาชิมกันเลย นี่ครับ
ลวกปากฟุบฟุบฟุบเลย
เออ อืม ใช้ได้เลย
มีมีข้าวข้างในไหมครับ
มีครับเนี่ย
อันไหนลองอ๋อนึกว่า
<laughs>
ผสมยัดข้าวอ่ะ
ดูดิข้าวจะเป็นสีขาวเลย
เลยกินข้าวกินข้าว มันใส่หอมเลยอ่ะ
ร้อน
ท่องอะไรอะ นึกว่าท่องบทสวดกันร้อน
อืม
โอเคเดี๋ยวตอนหมดเลยก็ได้เนาะ
นึงนึงนึง ไปเลย
อ่านี่นะครับ ตอนนี้คุณสอนไงช่องอะไรฮะ
ตอนไงเจ๊นะครับผม
อ่ะขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ ไข่ดวงจันทร์อร่อยไหมครับ
ครับ
ฮ้อนเลยเนาะ
เออ
เออ
ครับไปครับ ครับผมกิน ไปครับปิดปิดคลิปเลย มาแล้วทุกคน ครับ
เที่ยงเลย
เที่ยง ดู แล้วเสร็จในเดือนเนี้ย
อ่ะอันนี้รายการอะไรเนี่ย
ครัวสกปรกเฮ้ย
อ่า หรือว่า challenge เฉย
ตอนแรกเราผมเปิดคลิปผมลืมบอก อี พี ใช่ไหม นี่คือ อี พี ที่ห้าแล้วปรบมือ
ดีใจมากเว้ย
ใส่ที่ปรบมือจ้ะ
อ่ะมาครับ
ไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ